จ้ะ รอบบ่าย ยำมะม่วง ยำมะม่วงรอบบ่าย มาเด้อ มายำมะม่วงรอบบ่ายกัน คิดอยากเก็บในต้นมายำ ม่วงน้อยอยู่จ้ะ เพิ่นเอิ้นว่ามันอ่อนอยู่ เพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง บ่ทันเข้าแก่นแหมจ้ะ ม่วงบ่ทันเข้าแก่นแหมทุกคน ปอกเปลือกแล้ว ประมาณนี้ค่ะ สับบักม่วงกับส้มแข้วไปนำพี่น้อง คิดอยาก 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 ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ได้เส้นอย่างหลายเลย สามหน่วย สามหน่วยได้เส้นอย่างหลายเลย เอามาปรุงบัดนี้ มาปรุง มาปรุง อันดับแรก พริกป่นเน้น ผงนัวเยอะๆ มักหลาย ใส่หลาย แซ่บหลาย ปลานัว หนึ่ง สอง สาม โอเค สามตอน น้ำปลา หนึ่ง น้ำปลาสองช้อน หอมแรง หอมแรง แรงลงไป โอเค แล้วก็เรามาคลุกเคล้ากัน คลุกเคล้ากันนะทุกคน มาเด้อ มาชิม จัดจ้านดีมากเลยทุกคน สีสันนี่จัดจ้านดีมากเลย มาจ้าทุกคน มาจ้าทุกคน มาจ้า จวดจ้า แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายๆ มาเด้อ มากินนำกันบัดนี้ มาเด้อมากินนำกันบัดนี้ มาจวดมาจาดนำกันเด้อบัดนี้ ว้าว